ใช่สะโพกข้างซ้ายข้ามแล้ว
โอ๊ย เจ็บมาก
โอเค ไปค่ะ
เออได้เยอะนี่เหลือนิดเดียวเองเห็นป่ะ
ก้าวขาขวา
โอ้ย มึงดูเสียงเลยนี่แล้ว มันไปไม่ได้แล้วเบน
กดลงมานิดเดียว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  ยังไม่ได้กดเลยเนี่ยสะโพกเนี่ยเอา10ค่ะ
ไอ้
9ค่ะ8ค่ะเอาแจนช่วย
ไอ้เจ้า
แจนช่วย เร็วเจ็ดเร็ว
โอ้ย
เร็วเข้า
โอ้
4 3 2 1โอเค
โอ้
เปิดไฟเท้า
ยยังไงล่ะ
ยังไงเด็กเรียนเอาเท้ามาช้าๆค่อยๆเข้ามา
เย้ ให้มันรู้บ้างนี่นะครับ ทุกคนต้องช่วยเพราะว่าครูแปมเนี่ยชอบเป็นโรคสุขภาพไม่ดีอ่อนแอ
ใช่ขาตึงมากเอาเงยหน้ามองขึ้นมา
โอ้
10 9 8
8
6
นับสิไม่ใช่ร้อง
4 3 2 1
This is yoga in Thailand. I'm happy to sharing in the world นะครับเต็มที่เลยแชร์เต็มที่เลยครับ นี่ครูฝรั่งกับลูกศิษย์เองครับ ได้ยินแว่วๆว่าท่าวัวท่าวัวอะไรก็ไม่รู้
ยืดขาขวา วิหกชงโคค่ะ
วิหกชงโค
โอ้เจ็บมากคุณเบน
นี่ปกติ ขา
หายใจลึกๆ
ด้านหน้าเนี่ยต้องพับนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
นี่ยืดออกไปอีก นี่
มันจะล้มไหวไหมไหวไหมไหวไหมได้ไหม
มนุษย์ธรรมดาเขา ทำไม่ได้หรอก
โอ้ สุดยอด
โอ้โหดู นี่ขนาดท่าพักเขานะครับ
เจ็บมาก มาก มันจะเกร็งแฮมสตริงนี่แหละ
โอ้โหเด็กเรียนลงแล้วครับ กับเอวหน้า
แม่นิดนึงนะคะนิดนึงนะ
เดี๋ยวนะคุณแป๊บนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวนะมันเปิดไงมันไม่คว่ำลงมามันต้องคว่ำลงมาอย่างนี้
เห็นไหม
โอเคไหม
ได้แล้ว
ลองนะลองนะ
ลอง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งแม่ไม่ต้องเกร็งนิดเดียว
ถึงขั้นนี้แล้วมีคนจับไง
แค่นี้เอง
เด็กเรียนครับเด็กเรียนตั้งใจมาก
อ่ะเอามือขวาไม่จับไหวไหม
ฮะ
เอามือขวาออกจากพื้นไหวไหม
อ๋อต้องมีคนประคองเดี๋ยวจะท่าน
ไม่ได้
10 9 8
ประคองต้องช่วยประคอง
7 6
อ๋อตรงนี้มันยากนะ
5 ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องจับแบบน้อย 3
เฮ้ยตะกี้อ่ะมันลงแค่ตรงนี้นะแม่ตา
2เนี่ยแม่ดูดิสุดยอดแล้วเนี่ยมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันได้อยู่แล้วอะ
แม่ตาลองนึกแม่ตาลองนึกคุณแหลมประคอง
สั่นแล้วแต่มันสบายนะแม่ตาทำแล้วอ่ะมันโล่งเลยค่ะโล่งเลย
อ่ะ คุณแหลมประคองให้
อ่ะประคองให้
อ่ะมา
ประคองให้เอามือขวามา
มันไม่ขึ้นแล้วคุณเบนเจ็บมาก
10 9 8 7 6 5
มากมาก
มันอาจจะให้เลยจุดนี้ไปก็ได้นะแล้วมันจะเจ๋งแล้วอ่ะ
ใช่หน้าขาสตึง
ว่ามันเจ็บปวดเท่านั้นเอง ที่มันขัดแย้งเลยนะในประโยคมันเนี่ย
มันจะเจ็บปวดก่อนครูแล้วมันจะสบาย
มันเจ็บปวดแล้วมันจะสบายค่ะ
จำไม่ได้เหรอที่ที่แล้วเขาบอกว่ามีค่าเท่ากัน
โอ้ครับอาทิตย์ที่แล้วเองประโยคเด็ดเลยมันรู้ค่าเท่ากัน
ยังไงก็เจ็บเหมือนกันทำทำไปเถอะ
นี่คุณครูครับมันไม่ได้หรอกครับคุณครู
ต้องระวังเข่าไว้
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้แบบก็เหมือนกัน
เพราะไม่เดี๋ยวครู
เนี่ยค่ะตึงมากเลยค่ะ
ทำไงให้มันเห็นนะครับ
นั่งฉี่ก็ได้ก่อนครับ ต้องระวังเข่า
ทำหน้าดีหน่อย
อย่าจิกแหลมเกร็งเท้า ใช่ส้นเท้าอย่าจิกแหลม จิกทำไม ทำไม
ยอดครูแล้ว
สบายมาก
ตายแล้วเขามีลูกสองด้วยเนี่ย
เจ็บนะ
ทำไง เขาต้องเลี้ยงลูกสองคน อย่าฉีกเธอ
เอาขายกได้ยังคะ
ไม่
ขายกไหมคะ
ยังไม่ได้ยกเลยเนี่ย
มันหลุดไปแล้ว
ไหนล่ะหลุดละ โอเค
อีกนิดนึง
โอ้
ช่วยแล้วไหนแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยว มันหลุดออกไปแล้ว มันจืดตรงนี้
โหยังไม่เป็นวีหกเลย
นี่ไงพี่ เอาบินบินบินเร็ว เท้าเป็นอันนี้เป็นอะไรคะ
ไม่มันพลิกไปแล้วไง
ไม่กูแหละตรงนี้ว่ามันเยอะตึงมากเนี่ยก้อนนี้ลงมาใช่ไหมคะ
มันหลุดออกไปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ไม่มันจะ
เนี่ยกูแหละตรงนี้ซีกเนี้ยค่ะ
วันนี้เจอฉีกขาไปเอาเท่าไหร่ล่ะ
หายไงหวัดหาย
วัดหายไข้มาแทน มาครับเชิญครับ แจงจับดีกว่าประคอง ช่วยกันแม่ตาเหมือนเดิมครับแม่ตามาจับไหล่ให้ตรง
ว่าต้องมันต้องดึงอันนี้ลงมา
ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงนะครับ จริงๆเนี่ยเราทำเพื่อความหฤหันหันษาของผู้ชมนะครับ
ตัวเองบิดไปทำไมเนี้ย
แล้วก็ผู้ที่ฝึกโยคะ
ก็จะบิดเดะ บิดเข่ามันก็บิดไปไง ตรงเนี้ยตรงนี้
จริงๆจริงๆ เขาสามารถเขาร้องไปอย่างนั้นแหละครับมันเป็นการแสดงนะครับ
วิหกอะไรเนี่ยอะไรกับวิหกเนี่ย
เอานับ 5 4 3 2 1โอ้โห การแสดงจบแล้วเห็นไหมครับพอเราบอกว่าคัดปุ๊บ เดี๋ยวกลับมายิ้มได้เหมือนเดิม
พี่แปมก้าวขวากลับไปยกสะโพก ก้าวซ้าย ขวาเข้ามาไม่ได้แล้ว
มีกระซิกนิดนึงครับ
เออ
เอา ก้าวกลับมา
โอ้ย
ก้าวไปดิ
ยกไม่ได้เลยอ่ะ
เห็นไหมครับ
ยกสะโพกยกสะโพกนี่เราเหลืออีกข้างหนึ่งนะ
ทั้งหมดเป็นการแสดงอย่าคุณผู้ชมอย่าไปคิดมากนะครับ แชร์เราเดอะเวิร์เลยครับ